ลับคมข่าววันนี้ยังคงลับคมกันที่เรื่องปลาหมอคางดำนะครับวันนี้มีการเสวนาที่มูลนิธิชีววิถีหรือว่าไบโอไทยครับในการเสวนาวันนี้มีการเปิดภาพบ่อเลี้ยงปลาหมอคางดำนะครับ โดยในการเสวนานั้นบอกว่าเป็นบ่อเลี้ยงที่ตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามในช่วงปี 53 ถึงปี 54 นะครับแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงช่วงระยะเวลาการตายของปลาว่าเป็นไปตามที่ถูกเผยแพร่ออกมาหรือไม่ครับซึ่งข้อมูลนี้สวนทางนะครับกับข้อมูลที่บริษัท CPF ชี้แจงไปก่อนหน้านี้ครับที่บอกว่าได้ทำลายปลาแล้วก็เก็บซากปลาส่งให้กรมประมงไปแล้วนักวิชาการที่ร่วมเวทีในวันนี้มีข้อเสนอครับนั่นก็คือการหาผู้รับผิดชอบ
ถุงพลาสติกใสภายในกระชังปลาสีน้ำเงินนี้ถูกเปิดเผยผ่านเวทีเสวนาหายนะสิ่งแวดล้อมกรณีปลาหมอคางดำเลขาธิการมูลนิธิชีววิถีหรือไบโอไทยเปิดเผยว่าเป็นชุดลูกปลาหมอคางดำที่กรมประมงอนุญาตให้บริษัท CPF นำเข้ามาเพื่อวิจัยที่ตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเมื่อปลายปี 2553 ถึงต้นปี 2554 ภาพที่ถูกนำมาเปิดเผยเป็นบ่อที่มีกระชังปลาทรงสี่เหลี่ยมผูกติดไว้กับสะพานไม้เว้นระยะห่างประมาณ 1 เมตร
ปลา 2,000 ตัวไม่ได้ตายนะครับ แต่ว่ามีการเลี้ยงต่อเนื่องมาหลายรุ่นนะครับในฟาร์มยี่สารนะครับ แล้วก็ฟาร์มยี่สารในขณะนั้นเนี่ยเป็นการเลี้ยงในบ่อดินนะครับ และปลาที่เราเห็นเป็นปลาหมอคางดำนะครับ ก็คือถูกเลี้ยงในกระชังนะครับ อยู่ในทั้งบ่ออนุบาล แล้วก็บ่อที่เป็นบ่อผสมพันธุ์นะครับ
ภาพถ่ายอีกรูปถูกนำมาเปิดเผยในเวทีเสวนานี้คือสภาพพื้นที่ที่ถูกอ้างถึงว่าเป็นบ่อวิจัยปลาหมอคางดำของบริษัท CPF จากภาพจะเห็นว่าบ่อที่ถูกกล่าวอ้างมีจำนวน2บ่อแยกด้วยคันดินตั้งอยู่กลางแจ้งไม่มีสิ่งก่อสร้างอาคารหรือโรงเรือน แต่ประเด็นนี้ไม่ตรงกับข้อมูลที่บริษัท CPF ชี้แจงเป็นเอกสารต่อคณะอนุกรรมาธิการอว.ว่าเป็นบ่อเลี้ยงซีเมนต์ซึ่งได้ใช้คลอรีนใส่ลงไปเพื่อทำลายลูกปลาทั้งหมดก่อนจะสร้างตึกทับ
เพราะฉะนั้น ภาพถ่ายที่เราเห็นเนี่ยเราก็ได้ตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งใกล้ชิดกับฟาร์มยี่สารนะครับ ก็ ตรงกันนะครับว่าเป็นภาพลักษณะของ บ่อดินบ่อพักแบบเดียวกับที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นจริงๆนะครับ ข้อมูลนี้ก็น่าเชื่อถือมากครับ
ก่อนหน้านี้ ThaiPBS บันทึกภาพมุมสูงสำรวจคลองที่อยู่ใกล้กับศูนย์วิจัยของบริษัท CPF พบว่าสภาพพื้นที่อยู่ใกล้กับคลองทั้ง3สายเช่นคลองหลวงคลองบางยาวและคลองดอนจันทร์ บ่อเลี้ยงที่ถูกอ้างถึงว่าเป็นบ่อที่วิจัยปลาหมอคางดำมีจำนวน2บ่ออยู่ติดกับคลองดอนจันทร์ซึ่งตามรายงานของกรมประมงช่วงปี 2565 ระบุว่าเป็น1ใน7คลองที่พบปลาหมอคางดำในตำบลแพรกหนามแดงและตำบลยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ประธานสภาองค์กรของผู้บริโภคในฐานะชาวประมงในจังหวัดสมุทรสงครามพบปลาหมอคางดำในบ่อกุ้งตั้งแต่ปลายปี 2554 ตั้งข้อสังเกตว่าจุดที่พบปลาหมอคางดำครั้งแรกเกิดขึ้นที่ตำบลยี่สารซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของบริษัทนำเข้า ผู้เกี่ยวข้องต้องเร่งสืบสวนหาสาเหตุจุดเริ่มต้นของการระบาด
เขาเอากากชาฆ่าปลาลอยเต็มบ่อเลยเป็น10 ตันไม่ขายเพราะมันไม่คุ้มค่าเขาทิ้ง ตักให้มันทิ้งเน่าทิ้งไปนะเสร็จแล้วเขาตากบ่อไว้ 2-3 เดือนพอเอาน้ำเข้าปุ๊บปลาหมอเต็มบ่อเลยมันมาจากไหนถ้าไข่มันตายแล้วอะ
ที่เห็นมีการระบาดค่อนข้างรุนแรงนะฮะตอนนี้ถึงระโนดแล้วนะฮะบนนะฮะวงซ้ายบนก็คือก้นอ่าวไทยฝั่งลุ่มน้ำแม่กลองท่าจีนนะครับแล้วก็รองลงมาเนี่ยเป็นระยองอาจจะคนพาไปก็ได้เพราะมันรู้สึกมันข้ามช็อตแล้วระบาดพอๆกันนะครับทางตอนใต้นี่ก็ น่าจะมีการคือลูกปลาเนี่ยเลียบชายฝั่งหัวหินได้นะฮะ การถึงนครกับถึงระโนดก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ
เวทีเสวนาระบุถึงข้อกฎหมายที่ไม่เอื้อต่อเจ้าหน้าที่กรมประมงเช่นเงื่อนไขการนำเข้าปลาหมอคางดำที่คณะกรรมการ IBC กำหนดในปี 2553 อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติการประมงปี 2490 มาตรา 54 ทำให้คณะกรรมการ IBC ทำได้เพียงกำหนดเงื่อนไข แม้ต่อมาการแก้ไขกฎหมายในคณะกรรมการ IBC มีอำนาจบังคับใช้กฎหมายเช่นการตรวจสอบระบบการเลี้ยงรวมไปถึงขั้นตอนการตรวจสอบการนำเข้าและส่งออกแต่ก็ไม่ทันต่อความเสียหาย เลขาธิการเอ็นลอยังมีข้อเสนอให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าสัตว์ต่างถิ่นที่อาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในประเทศไทยโดยเฉพาะการเรียกค่าเสียหายและกำหนดโทษที่หนักมากขึ้น สำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาการระบาดของปลาหมอคางดำของกรมประมงในขณะนี้นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมหลายคนยังมีความเป็นห่วงหากกรมประมงดำเนินการไม่ต่อเนื่องซึ่งคาดการว่าภายในระยะเวลาไม่ถึง 5 ปีปลาสายพันธุ์นี้อาจถูกพบในทะเลอันดามันก่อนขยายพันธุ์ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านเช่นกัมพูชาและเวียดนาม ภายในเวทียังมีการหารือถึงแนวทางการฟ้องเรียกค่าเสียหายจากต้นเหตุที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำโดยกรรมการและเลขาธิการเอ็นลอเสนอว่าสามารถใช้มาตรา 97 ของพรบสิ่งแวดล้อมได้ ทีมสืบสวนสอบสวน ThaiPBS รายงาน